สิทธิ์แช่มสนิท นะครับท่าน สาธารณสุขอำเภอโกสัมพีนครนะครับท่านเอกวุฒิจันดารานะครับท่านพัฒนาการอำเภอนะครับท่าน พิเชษฐ์บุญรัตน์นะครับแล้วก็ ท่าน กำนันเล็กนะครับหรือกำนันบุญส่งบุตรดีนะกำนันตำบลลานดอกไม้ ตก แล้วก็ ผู้แทน ธกส นะครับแล้วก็อาจารย์สุเทพต่อพงศ์ ครับแล้วก็ปลัดอบตลานดอกไม้ตกนะครับปลัดสิทธนเทียรัตน์วงศ์ นะครับผู้ใหญ่รีบเอ็มสิริ นะครับผู้ใหญ่ สิบตรีฉัตรชัยพัฒทองนะครับผู้ใหญ่หมู่บ้านหมู่ที่หกบ้านน้ำทีมงานธกส นะครับทีมงานของสาธารณสุขนะครับคุณหมอ นะครับแล้วก็ ปลัดสมเกียรตินะครับ ปลัดอำเภอโกสัมพีนครนะครับเป็นปลัดเจ้าของเรื่องที่จัดกิจกรรมในวันนี้ นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ บ้านสมจิตหมู่หก นะครับตำบลลานดอกไม้ตกทุกท่าน ครับวันนี้ผมนายนพรัตน์รัตนพานิชใครไม่รู้จักผมบ้าง คนมายืนพูดเป็นใครว่าใครว่าใครก็ไม่รู้จัก ครับเอาย้ำอีกทีก็ได้นายนพรัตน์รัตนพานิชนะครับนายอำเภอโกสัมพีนครนะครับมาประมาณห้าห้าเดือนแล้ว นะครับก็ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับก็สนุกสนานกันพอสมควร นะครับชุ่มฉ่ำนะครับจากอากาศร้อนๆนะครับ ก่อนอื่นก็ ในโอกาสที่ ถือได้ว่าเป็นวัน เริ่มต้นปีใหม่ไทย นะครับในโอกาสนี้ ก็ขอ อำนวยอวยพรนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ จงประสบแต่ความสุขนะครับทำการสิ่งใดสำเร็จ นะครับคิดอะไรก็ให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนนะครับประกอบอาชีพนะครับมีกิจการที่ดีขึ้นนะครับร่ำรวยขึ้น นะครับ ต่อไป เป็นเรื่อง พูดแล้วพูดอีก เรื่องนี้ พูดยังไงก็ไม่จบ ก็เป็นเรื่องของยาเสพติด นะครับเป็นการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดก็อยากจะเรียนให้พวกเราได้รับทราบว่าทางอำเภอได้ดำเนินการอะไรไปถึงไหนแล้ว นะครับและในอนาคตจะทำอะไรต่อ นะครับเพื่อทุกคนจะได้รู้นะครับได้เข้าใจ นะครับว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการแก้ไขปัญหาติดของอำเภอโกสัมพีนครนั้น โดยเนื้อแท้จริงทีมงานของภาครัฐภาคราชการ มิได้เคยคิดร้ายหรือไม่เคยคิดจะทำลายใครมีแต่คิดจะแก้ไขอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยก็ขออนุญาตใช้เวทีนี้เพื่อสร้างความเข้าใจ จากเดิมที่เราได้ประชุมประชาคมสำรวจผู้เกี่ยวข้องยาเสพติดนะครับพอได้รายชื่อ ผู้ค้าเราก็ดำเนินการส่งให้ทางสภ.โกสัมพีนครผู้เสพเราก็นำเข้าสู่ นะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดของตำบลลานไม้ตกเนี่ยมีประมาณสิบกว่าคนนะครับที่เข้าไปบำบัดที่สถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลศูนย์ข้าตำบลลานไม้ตกนะครับ